มานี่มาใส่หน้ากระจกแล้วก็นั่งลงซะนั่งนั่งนั่ง
เออ
นั่งลง
คุณย่า
อะไรเออเออ เออลืมไปฉันต้องพันรอบๆผูกจากเออตรงคอนะ แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ได้ได้แบบนี้นะเออ ได้เหมือนเดิมเลยแสดงว่าเราต้องลองพันกันใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ขอหาปลายอีกด้านหนึ่งก่อน นี่จับไว้นะจับจับจับอย่างนั้นแหละฉันจะพันให้แน่นๆจะได้ไม่หลุดอีกเฮ้ยรอเดี๋ยวนะจ๊ะ คอยแป๊บหนึ่งนะต้องแน่นมากๆถ้าแน่นไปมันอาจจะรัดหัวนะเออ เอาละจับไว้ให้ดีนะ ใกล้จะถึงปลายแล้วโอ้จับไว้ดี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  จะถึงปลายแล้วเหรอเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
อืม นี่จะลากผมไปไหน
เออแค่จับไว้ก็พอแล้วเนาะ
ก็จับอยู่นี่ไง
นี่ทำอะไรเนะ่ะเอามานี่ ฉันจะทำให้นะ จับตรงนี้ไว้ ไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องอย่างนี้ ทีนี้ก็ปล่อยเอาปล่อยสิคะ
อืมอืม
เรียบร้อย จะให้ทำอะไรอีกไหม
เออ เออคือ
โอเค ฉันไปก่อนนะ
จะไปไหน
อืม
อืม
หู
อืม
โอ้
นี่ ทำไมอยู่ๆคุณอ้วนขึ้นล่ะ
โอ้ เดี๋ยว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 นี่เออ
เอออืม
อืม น้อยว่าฉันอ้วนขึ้นหรือไง
จะเอ้ย
คิดว่าฉันเป็นใครอยากซุกซนก็ไปกอดคนวัยเดียวกันสิไม่ใช่ฉันฉันหน่อยนะไปกอดคนอื่นเลย
เออคือผมนึกว่าเป็นเออ
เฮ้ย ช่างเถอะจะคิดว่าใครก็ช่างฉันไม่สนนะนี่ฉันไปได้หรือยังฉันปั่นเสร็จแล้วเนี่ยฉันไปก่อนนะ
โถคุณย่าไปไหนอะ
เออ ฉันจะไปดูว่าสารีถูกฉกไปหรือยังนะสิ
โชคเหรอ
ไม่ใช่ฉกเออ ฉันพูดว่าสกปรกนะสารีที่ควรใส่จะต้องไม่สกปรกเลอะเทอะเออเมื่อฉันไปแล้วนะ การขโมยไม่ใช่สิ่งที่ปูรับ จะทำได้แบบเรา เราจะต้องรีบไปช่วยเขา
นี่ทำไมปูรับกับคุณย่าอินดูยังไม่กลับมาสักทีคะมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
อะไรกันล่ะเนี่ย ตอนแรกยังไม่ยอม พอมาตอนนี้กลับทนไม่ไหวซะอย่างนั้น หืม ดูตัวเองสิ รู้ตัวหรือเปล่าว่าอยากแต่งงานมากแค่ไหน
ย่าคะหนูกลัวว่าพวกเขาจะมีปัญหาแผนการก็จะถูกเปิดโปง
ย่ารู้ ย่ารู้ แต่บอกทีได้ไหม ตอนแรกยังไม่ยอม แล้วทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนใจ
หนูรู้สึกว่าที่เราจะทำมันไม่ถูกต้องนี่คะ แต่ถ้าปล่อยให้ธนุ แต่งงานกับอาบี มันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันค่ะ เจ้าสาวควรจะเป็นหนูค่ะ
<laughs> ยังไงก็ช่างเถอะ ในที่สุดหนูก็ยอมแต่งงานสักทีนะ
ในที่สุดก็เจอ แต่ว่ามันไม่ได้พับเก็บได้ เหมือนกับผ้าเช็ดหน้านี่นะ แล้วเราจะออกไปยังไงดีโดยไม่เป็นที่ผิดสังเกตแผนการก็จะถูกเปิดโปง ทำยังไงดีนะ คิดออกแล้ว ใช่ แบบนี้ต้องได้ผล โดยไม่เป็นที่ผิดสังเกต โอ้ ว่าไงปูรับ มาทำอะไรที่นี่เหรอ อ๋อแล้วฉันอยู่นี่มันแปลกตรงไหนล่ะ ทำไมนายถึงต้องแปลกใจด้วยอืม เออเออไม่นี่ฉันหมายถึงทำไมนายมาที่นี่คนเดียว นายเองก็มาที่นี่คนเดียวเหมือนกันนี่แล้วมาทำอะไรในห้องธนุ ฉันก็แค่ จะมามอบของขวัญแต่ว่าอยากให้กับมือ ฉันก็เลยมาที่นี่ก็แค่นั้นเอง อืม จริงเหรอ นายเป็น เป็นเพื่อนสนิทอาบีซึ่งจะแต่งงานวันนี้แสดงว่า นายคงจะยุ่งมากสินะใช่ มีหลายอย่างให้ต้องทำอืม ถ้างั้นส่งของขวัญมาสิ ฉันตามหาเธอเพื่อแสดงความยินดีเดี๋ยวฉันเอาไปให้เองแบบนี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่ ฉันก็แค่จะมามอบของขวัญ แต่ว่าอยากให้กับมืออยากเห็นปฏิกิริยาของเธอนะโอเคฟังดูเข้าท่าก็อย่างที่เราเห็นธนุไม่ได้อยู่นี่เธออยู่ข้างล่างนายต้องลงไปนายต้องไปข้างล่างถึงจะให้ของขวัญเธอกับมือได้ เดี๋ยวก่อนปูรับ อย่าลืมเล่าให้ฉันฟังด้วยล่ะว่าธนุชอบไหม ไม่ดีกว่า เดี๋ยวฉันถามธนุเอง อืม ดีนะที่ใส่กล่องทันถ้าไม่งั้นถูกจับได้คาหนังคาเขาแน่ จู่ๆโผล่มาเงียบๆแบบนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่เธอไม่เห็นเราสังคมก้มหน้าก็แบบนี้แหละ ผู้รับมาทำอะไรที่นี่นะ เขาไม่ได้ยินดีกับงานแต่งงานเลยสักนิดจะให้ของขวัญธนุได้ยังไง ฉันแน่ใจว่าในกล่องต้องมีบางอย่างแน่เขาต้องเอาบางอย่างไปจากห้องนี้ อะไรมันหายไปนะ ฉันแน่ใจว่าต้องมีแผนการบางอย่างแต่ว่ามันคืออะไรล่ะ ต้องหาให้เจอ
โอ้โอ้ยอุ้ย อืมเออนี่ นี่ หายไปไหนมาตั้งนานน่ะ รู้หรือเปล่าว่าปราเกียรออยู่ ปราเกียสงสัยว่าทำไมถึงไปนานมีปัญหาอะไรหรือเปล่าบอกปูรับไปสิว่าหนูน่ะเป็นห่วงเขามากแค่ไหน แล้วไหนล่ะชุดแต่งงานฮะไหนบอกว่าจะกลับมาพร้อมกับชุดไงแล้วชุดน่ะหายไปไหน เออ นี่มีอะไรจะพูดไหม บอกมาสิว่าชุดอยู่ที่ไหน บอกมาสิ
นี่ปุรับเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมถึงหน้าบึ้งแบบนี้ชุดล่ะ
พี่ คือผมเอาชุดมาไม่ได้แล้ว
หมายความว่ายังไงหาชุดไม่เจอหรือว่ามันไม่อยู่ที่นั่น
ย่าครับผมไปที่ห้องธนุแล้วก็เจอชุดแต่งงานแต่ว่าพอจะออกมานิคิวก็ไปที่นั่น ผมก็เลยต้อง กลับออกมามือเปล่า
เฮ้ย
ขอโทษนะพี่ ผมทำพลาดครั้งใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้คุณย่า เกิดอะไรขึ้น
โอ้
อันนี้ ไม่ได้ชุดมาเลยใช่ไหม
นิคคิวน่ะสิดันไปอยู่ที่นั่น
แล้วไงล่ะครับพี่ผู้รับถูกจับได้คาหนังคาเขาไหมล่ะแผนการถูกเปิดโปงไหมถ้าอาบีไม่มากวนซะก่อน ฉันก็คงไปเองแล้วแล้วคุณพี่ก็ให้ปราเกียร์แต่งชุดอื่นน่าจะดีกว่าไหม
นี่ไม่ได้เด็ดขาดจะเป็นชุดอื่นไม่ได้
เออถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันไปเอาเองดีกว่านะ
นิคคิวน่ะ จะต้องบอกอาเลียแน่ว่าได้เจอปูรับที่นั่นน่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็สั่งซื้อชุดที่เหมือนกันสิ
มันไม่ทันแล้วค่ะคุณย่าอินดู
ก็จริงของหนูนะ
ฉันไม่น่าให้ปูรับไปแทนเลยฉันรู้สึกผิดจริงๆเลย
ชุดอยู่นี่ครับ
ปุรับ
อืม
นี่มันไม่ใช่เวลามาแกล้งกันเล่นๆนะ
ผมไม่ได้แกล้งนะพี่
เดี๋ยวเถอะ
เห็นเราเป็นตัวตลกหรือไงใจหายใจคว่ำไปหมดเลย
เฮ้ย
ซุกซนผิดเวลานะเราน่ะเดี๋ยวก็แขกกะโหลกเข้าให้ซะเลยนี่
แบบนี้ไงลูก
คุณย่าครับงานแต่งงานคืองานมงคลนะเราควรสนุกกันสิถูกไหมล่ะ
อืมก็ถูกของเธอนะ
ปราเกียจ๊ะโปรดสวมชุดแต่งงานนี่ ย่าน่ะทำเพื่อหนู ให้หนูอยู่ที่นี่ในฐานะของแขกเจ้าบ้าน แต่วันนี้ หนูมาที่นี่เพื่อเป็นเจ้าสาว ย่าอยากให้พิธีเสร็จสมบูรณ์ และมันจะสมบูรณ์ได้ ก็มีแค่วิธีนี้
สวยจังเลย
ธนุ นี่ธนุจะใช้เวลาอีกนานไหม ทุกคนรอแค่เธอแล้วนะอย่ามัวแต่นั่งชมตัวเองอยู่สิ
อาเลียไม่เอาหน้าวันนี้วันแต่งงานนะใช่ว่าจะแต่งบ่อยซะเมื่อไหร่ล่ะวันพิเศษก็ต้องสวยเป็นพิเศษสิ
แล้วไงวันนี้วันแต่งงานไม่ใช่วันประกวดมิสเวิลด์ซะหน่อยฉันไม่ได้จะไปประกวดชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะธนุอาบีน่ะเออรู้อะไรไหม
เออ
ไม่ว่าเธอจะสวยหรือไม่เขาก็จะแต่งงานกับเธอไปได้แล้ว
อันนี้อาเลีย ฉันไม่ได้สวยเพื่อคนคนเดียวนะฉันสวยเพื่อให้ทุกคนอิจฉา ฉันอยากจะดู perfect
โอ้พระเจ้าโอเคได้เธอมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะพรามจะมาถึงตอนนั้นพอดีและถึงตอนนั้นเธอต้องลงไปทันทีเพราะมันจะต้องเป็นไปตามฤกษ์ยามโอเค
เออ เออโอเค
โอเคไปละโอเคอ๋ออีกครึ่งชั่วโมงนะหวังว่าจะไม่ต้องขึ้นมาตามด้วยตัวเองล่ะอย่าลืมเด็ดขาด
ฉันจะตรงต่อเวลา
โอเคบาย
No
อันนี้มากับฉันสิ พี่เขยอยู่นั่นไง
ปราเกียคุณย่าและปุรับไม่ลงมาเลย หรือปราเกียยังร้องไห้อยู่ เราควรขึ้นไปดูด้วยตัวเองไหม ใช่ ขึ้นไปเลยดีกว่า
พี่เขยคะ สองคนนี้น่ะเป็นเพื่อนฉันเอง พวกเธอน่ะอยากจะเซลฟี่กับพี่เขยค่ะ เอานี่จะรีบไปไหนล่ะคะ
ห้องน้ำน่ะ เราควรส่งปราเกียกลับบ้าน เพราะถ้าเธอทนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ไหวจะยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิมเราไม่อยากให้เธอทุกข์ยิ่งกว่านี้
นี่พี่ จะไปไหนคะ
คือ คุณย่ายังไม่ลงมา พี่เลยจะไปตาม
พี่นี่งานแต่งของพี่นะแขกมาเป็นสักขีพยานเพื่อแสดงความยินดี ฉันต้องบอกพี่อีกสักกี่ครั้งเนี่ย
พี่ไปแค่แป๊บเดียวนะ
ท่านอยากมาก็มาเองแหละฉันบอกพี่หรือยังว่าคุณน้าน่ะเป็นคนเชิญพราหมณ์มาเองเลยนะเป็นพราหมณ์พิเศษสำหรับงานแต่งโดยเฉพาะและตอนนี้เขาก็มาถึงแล้วด้วยไม่ต้องกังวลเรื่องคุณย่าเมื่อถึงเวลาฉันจะไปตามหาท่านเองมาเถอะพี่ มารับแขกกันชนาลีพาพี่เขยไปรับแขกทีสิ
อ๋อได้ค่ะพี่อ่ะทางนี้ค่ะ
อ้าวคุณน้ามาแล้วเออ นมัสเตค่ะคุณน้านมัสเตค่ะคุณอา นมัสเตค่ะพราหมณ์
พระเจ้าอวยพรนะ
นี่พราหมณ์ประจำของเราก่อนพิธีมงคลใดๆเราจะขอให้ท่านอวยพรเสมอเลยล่ะนมัสเตท่านพราหมณ์
นมัสเตมีผู้ใหญ่ในบ้านไหม คนที่อาวุโสที่สุด ฉันจะต้องคุยกับเขา
ครับท่านพราหมณ์คุณย่าของเจ้าบ่าวครับผมจะให้คนไปตามนะมิตาลิไปตามแม่ฉันหน่อย
อาเจหมายถึงคุณย่านะ
ย่าของเจ้าบ่าวอยู่ที่นี่ก็แปลว่าเราต้องไปรับเจ้าสาวที่อื่น
เออไม่ค่ะท่าน ที่นี่น่ะเออเป็นบ้านของเจ้าบ่าว เราครอบครัวของเจ้าสาวมาพักที่นี่เพื่อจัดงานแต่งงาน ไม่ต้องจัดขบวนแห่ไปไหนหรอกนะคะ ครอบครัวของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอยู่พร้อมหน้ากันที่นี่แล้วล่ะค่ะ เราก็รอแค่ท่านคนเดียว เรามาเริ่มพิธีดีกว่านะคะ
นี่มันไม่ถูกนะ ไม่มีขบวนแห่ได้ยังไง ท่านไม่รู้เลยหรือยังไง
ไม่รู้เลยท่านนึกว่ามันจำเป็นต้องมี
เออท่านพราหมณ์คะเออเดี๋ยวคุณย่าก็ลงมาค่ะระหว่างนี้เรามาเตรียมอะไรให้พร้อมกันเถอะนะ มันไม่สำคัญเลยว่าต้องจัดขบวนแห่ไปรับเจ้าสาวที่บ้านไม่ต้องแห่ก็แต่งงานกันได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ
แต่งด้วยไม่มีขบวนแห่ไม่ได้
เออก็เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอยู่ใต้หลังคาเดียวกันแล้วจะให้ขบวนแห่ไปรับที่ไหนล่ะไม่เห็นต้องเคร่งอะไรมากมายเลย
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องมาสิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็แลกแหวนแลกพวงมาลัยกันเลย แบบงานแต่งตะวันตกยังไงล่ะ งานแต่งของเราไม่ใช่การเล่นขายของนะมันเป็นเรื่องของประเพณี ถ้าเราไม่ทำตามขั้นตอนชีวิตก็มีปัญหา งานแต่งไม่ใช่แค่ร้องเพลงเต้นรำนะมันเป็นเรื่องของประเพณี
คุณย่า
เอออ่าอ่า
โอ้พระเจ้า หนูสง่างามมากเลยจ้ะ คุณพี่ขามาภาวนาให้ทุกอย่างราบรื่นกันเถอะ โอม
โธ่ หนูนี่งามสง่าจริงๆดูเหมือนตอนที่หนูแต่งเข้ามาครั้งแรกเลยนะ
ไม่คุณย่า วันนี้มีบางอย่างที่ต่างไป นั่นคือใบหน้าของพี่ที่เปล่งประกายยิ่งกว่า เพราะว่าครั้งนี้ แต่งงานกันด้วยความรัก มันสะท้อนออกมาทางสีหน้าและแววตาพี่
โอ้ถูกของผู้รับเนาะ ปราเกียนี่ดูสวยมากเลยล่ะว่าไหม
เราคิดว่าครั้งนี้จะดีกว่าเดิมเราจะไม่แค่ภาวนาให้พิธีราบรื่นแต่ว่าเราจะภาวนาถึงชีวิตหลังแต่งงานให้มันราบรื่นไปด้วย
แล้วคิดดูยังแล้วว่าจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดี
เออนี่รีบไปกันเถอะก่อนที่จะผิดสังเกตเราน่ะต้องระวัง ไม่ให้แผนการของเราถูกเปิดโปง ปูรับ เป็นยังไงบ้าง อินดูล่ะ เห็นหน้าปราเกียหรือเปล่า
ไม่แล้วค่ะไม่แล้ว
คิดว่าอาเลียกับพ่อแม่ของธนุจะจำเธอได้ไหม
จำเธอไม่ได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจสุดๆไปไปไปเร็วเข้า
โอเคโอเคโอเคงั้นรีบไปกันไป
รอเดี๋ยวนะครับ ผมว่ามีคนกำลังมา
เออนี่หนูรีบไปซ่อนตัวก่อน
ที่ไหนล่ะคะ
เร็วเข้าเออนี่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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นเออเออเออ
คุณย่า
เออเออ